สาธุเด้อเออผู้หุ้มกกพ่อเอ้ยให้ลูกมีโชคมีเตามีสุขมีลาบเด้ออีหยังก็ว่าไปเราก็สิเว้าไปจังซั่นแหละแต่ว่าบังเอิญเห็นเลขร้อยมาว่าซั่นเห็นเลขร้อยมาในจอโทรศัพท์น่ะ
มีลาบอืม อืม
ในคลิปวิดีโอ เราเห็นว่าเห็นสามหกกับห้าเก้าเก้าห้านี่นะ
อืม เนี่ย
สามหกหกสามหกหกสาม
เอาเดี๋ยวแต่เพิ่นแล้ว
อืมเออ
เพิ่นเห็นจังซั่นก็เพิ่นซื้อตัวแม่นบ่กัน
เออกะหันตัวกะจังหวะว่าเพิ่นเว้าสู่ฟัง
เอานั่นนั่นนี่หากับเก้าอยู่หั่นตัว
เออหันตัว
ก็แม่นความของเราตัวหรอก
เออแม่นเออแม่นอีหลี <laughs> ห่างอยู่คนละมุม
เออ
เออมาจับใส่กันเอาทีที
จับใส่กันเนี่ยสี่ตัวเนาะ
เลขก็ห้าศูนย์หกเก้าเนาะก็สิแม่นอยู่บ่จักนี่จังไหนก็บ่จัก
เออน่าฝันก็ถือของเราที่หรอวะคิดว่า
อืม อืม
น่าฝันก็มีหากับเก่าอยู่รถเฮาเลย
ครับผมเอา
สิว่าในแต่เฮาก็อย่าถิ่มนี่ปูเท่านั้นนะ
ครับผม
ปูเพิ่นสิให้เฮา
อืม
คือปูท่านเรียกออกห้าศูนย์หก
อืม
หนึ่งสีแดงลงไปใส่เก้าเป็นหนึ่งเก้าล่างนู่นนี่หนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่ง
ถ้าเลขออกมาตรงๆห้าศูนย์หกนี่หนึ่งเก้าน้ำมาเลย
อ่า หนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งอ่ะ
ถือฮอดเบิร์นทั้งลางคุณละที
อืม การนั่นเนี่ยราชนี่เฮาเนี่ยเจ้าอยู่หัวเฮานี่เพิ่นมาเพิ่นอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วสิบอกให้
โอ้ เพิ่น ฝันน่ะที
บ่ล่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อายุเก้าเขาย่างเขาเก้าสิบเอ็ด
โอ้บ่แม่นในฝันที่เพิ่นมาเพิ่นเสด็จมาน่ะที
แม่น เพิ่นเสด็จมาหาเฮาน่ะ
อืม อืม
มาเหยียบที่ให้ที่หน้าหมู่เฮาก็ถือว่าโชคลาภตัว
ครับ
ใครที่เคยมาฝันมาเฮียนมาสั้นเพิ่นบ่เคยมาเอ้
ครับผม
ถ้าเพิ่นสิบ่มาให้โชคให้ลาภเฮาแม่นบ่คั่น
ครับผมเอากัน
มันก็สิเรียกอยู่ในรถคือปูวานน่ะเรียกอยู่นี่อืมอยู่นี่ละ
อยู่ในนี่ละที่ อืม
ปูยังว่าอันล่างให้มันจังซี่นะแม่ล่างล่างแล้วยังซ้ำอยู่เนี่ย
อืม
อาจสิเอาหนึ่งลงไปใส่ที่ขี้พาน้ำมาเฮียงไหนหนึ่งลงไปใส่เก่าใส่ใส่ก็บ่รู้แล้ว
เบอร์มาจากทางไหนครับเต็มบ้านพ่อเรื่องอยู่นี่
บ่แน่น่ะที่
เออ
ยูทูบเบอร์มาใส่ครับนี่
อืม
มาจากอุดรบ่
อืมโอ้มีโอกาสเป็นไปได้แล้วนี่เนาะ
อันนี้
อืม
อันนี้ยูทูบเบอร์มาจากอุดรครับ อันนี้ อันนี้มาทางไหนครับนี่อันนี้มาจากหนองคายเขียนหน่อยมาเลย
อืม อืม
อะไรมาตาลามินค่ะ
อืมอ้าวเปลี่ยนใดก็มา มาซาข้อมูล
ไปอำเภอนี่เดไปซื้อเก้าอี้นี่เดนี่เด
มามาแม่ มาแม่ มาแม่
ฮะเขามาแล้วมือเศร้านี่
เออ
อย่าบอกว่าฝันตอนเที่ยงอีก
ว่าไปซื้อเก้าอี้คือบ่เรียกเอาคือบ่เรียกเอาตัวมันบ่หมองงอกเนี่ยมันคืองอกเนี่ย
พอเรื่อง อันมีแนวมาเลียมาสั่น
บ่
เอาตั้งไว้หน้าบ้าน
โอ้ยอย่า
แดดเลีย
โอ้
เซลลดินี่
ฮะ
เก้าอี้นี่เพิ่นเซลลดินี่
ตัวละยี่สิบบาท
ร้อยห้าสิบ
โอ้เซลนะ
เซลลดินี่
โอ้ย
อันจะขายออกก็เลยเซลลว่าสั่นจัดเซลล
เออร้อยห้าสิบนี่
แผนครับตัวที่
โอ้ยอย่าว่าไปทั่วที่ปานนั้นตัว
ตัวที่บอเซลนี่ขายสองร้อยเช่าว่าสั่น
บ่
ส่วนส่วนอันนี้บอเซลนี่นี่คนละล้านร้อยยี่สิบอันนี้
เออ เออ เออตัวบ่เซลนะ
นี่ตัวบอเซลนี่ร้อยยี่สิบ เออ อันเซลละร้อยห้าสิบโอ้
เอาพ่อโซ่ พ่อเรื่องเราโซ่แล้วพุ่น
ใจล่ะ
เขาอยากบอกตัวเลขแล้ว
โอ้โชว์เลขบ่โอ้ยข้าเบิ่งเก้าอี้อยู่ดีใจน้ำพอเรื่อง
บ่ ถ้ามันก็อีก
ได้นั่นเนาะอ๋อ
เดี๋ยวโต๊ะนี่นะจะมาทันอยู่เนาะโต๊ะอีกจักประมาณสองหมื่นนี่ละ
วันที่แปดนะคะแปด
กำลังสั่งจาก
เมืองนอก
ซาลาดาอยู่
ซาลา
สารดา
ซาลาล่า
ซาลาดา ซาลาล่าเนาะ
อืม
เดี๋ยว
เราเราฝันเห็นงูพ่อบ่ตีบ่ค่ะพ่อ
บ่บ่ตีละ
เอาจังซี่เนาะถือแล้วเนาะ
อืม
เขามาหอดเท่ากับบ่ต้องถามครับ
เออ
เรื่องตาย
เพราะว่ามาที่หลังหมูเอาตัวเลขโหลด
เพราะว่างูก็งูมันตาย
อืม
งูตาย
ก็คือเก่าเถอะดิ
เออ
อันเก้าบ่
ก็อันเก่านะ
ศูนย์หกคือเก่า
งูมันตายก็
งูก็น่าหกคือเก่างู
ก็แต่ไผสิตีไปน้ำไหนปูกับยานอนท้องเดียวมิวมิวปิวกับคู่หนึ่งคือกัน
ครับ
อืม
งูกับคู่หนึ่งคือกัน
อืมอ่าสองมาแล้วล่ะเว้ยสีสองหยังฮะเนาะ
เนี่ยสองบ่ละป่ะนี่
หืม
สองบ่
โอ้ยคู่หนึ่งกับจีสองตัวหนึ่ง
สอง
คู่หนึ่งกับมีสองอันแล้วเนาะ
คู่หนึ่งก็จีแม่นสองตัว
อืม
โอ้ อันนี้ที่วันเมื่อคืนบ่ครับพอเรื่อง
อันมาขึ้นกับปูยาให้มัน
อืม ไปเลี้ยวไปคือ
อ๋อ
เลี้ยวไป
ว่ามีเลขติดสองจักอันอยู่นี่เดี๋ยวนี้
อืม
อืม
เนี่ยแต่อยู่รถกับว่ามีเนาะ
เออเพิ่นว่าสองเพิ่นให้เห็นเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าสองเนาะฝันว่าเห็นงูคู่หนึ่ง
สอง อืม
เออ
งูกับงูตาย
แล้วงูกับงูตายนี่เด้
ตายก็ตายมีเครื่องโตไป
ตายมีเครื่องตัวอีก จังว่า โอ้ยเนาะข่อยกติตีหลายย่าน FC ปล่อยข่อยที่เดี๋ยวนี้
บ่ว่าเลย
ข่อยขั้นแต่นี่ขั้นปากแต่นี่เนี่ยอยากตีน้ำแต่นี่เดี๋ยวนี้
อันนี้ว่าตีให้ว่าความฝันให้ฟังซื่อๆแต่ที่ไปจับไปตีเอาแต่
เออเออ
สิไปจับไปเตียว
ว่าบ่ให้ถิ่มเรียกปูเฮา
อืม
นี่ละซุ่มเรียกปูน่ะซื้อในนี่รถ
อืม
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮาแล้วล่ะ อืม อันนั้นเพิ่นฝันก็สิฝันไปซื้อหรอกติพี่ฝันว่าศูนย์นี่มันก็สิแม่นอยู่หรอกศูนย์น่ะ
อืม
แม่นตายก็ศูนย์อยู่แล้ว
อืมอืมตาย ตายครับศูนย์อันเดียวกัน
เออ
งูกับงูตายแล้ว
ก็ศูนย์คือเขา
ศูนย์คือเก่า
เออ
อืม
งูสิตีหยังสิตีหกหรือสิตีหางูก็
โอ้ย เนี่ย
มันก็เขาเรียกนี่คือเขา
อืม
เนี่ยมันคน
ครับโอ้ยอย่าว่า นั่นเด้อเราไปเกี่ยวเขานี่เขาแล้วล่ะเนาะเราไปเกี่ยวเขาก่อนสิได้งูนี่
แม่น เคยฝันท่านได้ไปเกี่ยวเขากับได้ไปเอาเขาเปียกเขานั่นนี่ เรียกเขา
ครับผม
เคยฝันหลายเที่ยอยู่
ครับ
มันฝันว่าไปหน้าเกี่ยวเขาหาบเขาเอาเขานี่แม่นเนาะ
อืม
เคยเป็นหลายเที่ยแล้วฝันแบบนี้
ครับ
กันผู้ที่ให้ เออสิโอ้ยแต่ล่ำเนี่ย
เออก็สร้างมันมันก็รักษา
บริวารปู
อืม
บริวารของปู่เฮา
เรียกว่าไง แต่ว่า FC บอกว่าอันคนมีโชค แอดคือบอกเข้าไปอันทางอันตรงข้างล่างให้มันเป็นแปลนเนาะสั่น
อืม
โอ้ยกะ
นั่นนี่มาแล้วคนงานมาแล้ว
แตนล่ามเต็มอยู่เนาะกะเกรงใจคือกันนี่เกรงใจแตนก็ได้
อืม
ตอดเจ็บยังยังนี่
บวมล่ามบวมน่ะ
โอ้ยบวมล่ามเป็นปื้นเป็นปื้นไปแล้ว
บ่ลงมาเลยบ่ลงมาต่อที่ยางอยู่แล้วนี่ไง
ก็บ่กล้าคือกัน
อืม
ครับย่านเนาะย่านแตนไหม
เออ เอาคันปูสิปวดสิพายอีหลีกับสาธุเด้อปูเด้อเออให้ FC บ่ว่าอยู่ในประเทศอยู่นอกประเทศ ให้เพิ่นได้ อ่า นี่ล่ะให้เพิ่งผ้าบารมีปูนี่ล่ะก็อาศัยผู้หูแจ้งตาทิพย์นี่ล่ะปูเอ้ยให้เพิ่นมีโชคมีชัยเพิ่นก็สิได้มาอ่าร่วมบุญกับเฮาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่ล่ะเออหม่องปูอยู่นี่ล่ะเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านให้ปูนี่แหล้วแต่ว่าปูก็บ่ได้เรียกร้องดอก
ครับ
เฮาเป็นผู้เสนอ
ครับ
เนาะปูเพิ่นบ่เคยจมว่าโอ้ยอยากได้เฮียนอยากได้ซ่านเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังดอกมีแต่ฝันนั่นล่ะ
แม่นแม่นครับ
เนาะ มีแต่พอเรื่องฝันเออเฮาก็เลยว่าเออฝันนี่ข้าเทียเพิ่นอยากได้อีหลีปูอยากได้อีหลีบ่
ครับ
ก็เลย อ่าจะเฮ็ดให้ปูซั่นตัวเนาะ
ครับ แม่น
อืม
เฮ็ดให้เพิ่นนะ
ครับผม
อืมมันหงเฮียงคือเพิ่นว่านั่นน่ะ
ปูเพิ่นก็บ่ได้มาเป็นตัวมาว่าเฮ็ดเฮียนให้แน่เด้อปูบ่ได้ว่าดอก อันนั้นก็ได้
มื้ออื่นก็สิรถหินก็สิมาถมเนาะนี่นะ
เฮ็ดให้ปูย้อนความศรัทธานั่นล่ะอันใดก็ได้
อืม
เนาะ
ผมเร่งแล้วเร่งอีกอยู่
นี่หยังน่ะ
อันนี้มันผู้ใดนี่
เออ
ผู้ใดนี่
อืม
โอ้มาจากลาว
ฮะ
มาจากลาว
มาจากเล่าวร้านพ่อเรื่อง
ผู้นี้คือผู้นี้
เอ้ย
ทั้งสองคนบอก
นี่นะมันคือมาจังซี่ตัวนี้
สวัสดีค่ะ รวยไม่เลิกค่ะ
อะ
มาจากลาว
สวัสดีค่ะ แนนพารวยค่ะ
นั่นบารวย
เห็นแต่ลูกกระตา
เห็นแต่ลูกกับตา
เออป้องกันไว้เนี่ยต้องเข้ามาเข้าใกล้รัศมีกว่าขั้วต้องฮีหน้าฮีตาไปเด้
เอา กับ
ว่าฮีว่าไรเพราะว่าย่างหน่อยๆก็อย่าให้ตอดตานะ อย่าให้ตอดน้ำหนาน้ำตา
แต่หลายเนาะ
เออ เออแต่หลาย
เอา
เอาสั้นตอนนั้นพอเรื่องเนาะ
เออจั่งซั่นน่ะ
เออ
ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้วแต่เลขเนาะกับ
เออ
เออ
เอ๊ะติ
ชุดเก่าเมื่อเช้านี้เนาะ
ครับผมจุดเก้ามือเศร้านี่ละ
เออ
ผมก็นึกเฝ้าถือกล่องยางมานึกวัน
นั่นเด้ผู้ฝันถามเล่าตัว
นึกว่าเป็นผู้เรื่อง
เงี้ยบ่นั่น
ได้ล่ะ
ฝันตอนเที่ยงสันนี้เดี๋ยวนี้
เออนั่นน่ะผู้ฝันว่าราราชนีมาน่ะ
นั่นมาผู้ฝันน่ะ มา
เออ พระราชนีเพิ่น
โอ้นี่มาผู้เล่าฝันน่ะมาแม่พ่อมาฝัน
มาหาเออเนี่ย
ฝัน
ผู้เพิ่นฝัน
ฝันจังหน่อยเพื่อฝันเป็นจังไหนเป็นถือเลขถือเบอร์วะฮะได้ก่อนเออ ครับผมเอา
โอ้คุณพ่อผู้เพิ่นฝัน ฝันว่าพระที่นี่มา
อืม
เอาตัวเลขกะที่ว่าชัดเจนแล้วครับเป็นตัวชุดเดิมมื้อเช้านี่แหละครับ
เปลี่ยนแปลงแล้ว
เรื่องคนกับบ่
อืม
เรียกเนี่ย
ได้ฝันดอกตอน
นั่นนี่ละ